สวัสดีครับกับผมพลทหารสถาพรตะวง สังกัดกรมทหารราบที่ เจ็ด เป็นพลทหารรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่ สอง สมัครเข้ามาเป็นทหารผ่านช่องทางออนไลน์ โดยได้รับคำแนะนำจาก ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กรมทหารราบที่ เจ็ด ที่เข้ามาประชาสัมพันธ์ และดูจากสื่อโซเชียล ที่มีการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครทหารออนไลน์สำหรับคนที่มีวุฒิต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลาย หน่วยจะสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาต่อ ผ่านหลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อให้ได้คุณวุฒิที่สูงขึ้น และที่สำคัญได้คะแนนเพิ่ม และโควต้าในการสอบเป็นนักเรียนนายสิบ โดยมีโควต้าถึงร้อยละแปดสิบ อีกทั้งกรมทหารราบที่ เจ็ด ยังให้การสนับสนุนการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบเป็นอย่างดี มีการฝึกเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย และติวให้ความรู้ทางวิชาการอีกด้วย อยากจะบอกกับเพื่อนๆให้สมัครเข้ามาเป็นทหารกันเยอะๆนะครับ รวมทั้งพี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปนี้กันอยู่ครับ โดยมีคุณสมบัติอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี และอายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี ที่ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วแต่ไม่ได้เป็นพลทหาร ก็สามารถมาสมัครอีกครั้งได้ ซึ่ง ซึ่งการฝึกในปัจจุบันไม่ได้หนักเหมือนที่พวกเราคิดสำหรับผมแล้วคิดว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเท่านั้น ได้ความรู้ได้ประสบการณ์และได้เพื่อนใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ